สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ หาสินค้านะครับใน Shopee นะครับ เป็นสินค้าขายดีนะครับ แล้วนำไปยิงแอดใน Facebook นะครับนะ ดูคลิปนี้จบสามารถนำสินค้าหาสินค้าได้แล้วไปยิงแอด สร้างรายได้ของตัวเองได้เลยนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ สินค้าที่ผมหานะครับนะผมจะหาจาก Shopee นะครับ เพราะว่า Shopee นะครับถูกสุดแล้วนะครับนะสำหรับร้านค้าออนไลน์ในไทยนะครับ ขั้นแรกนะครับ เราต้องหาสินค้าจากสิ่งที่เราชอบนะครับนะ ผมก็จะหาสินค้าในหมวดในหมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่ที่ผมชอบก็คือ กีฬาและกิจกรรมกลางแจ้งนะครับคิดไปเลยนะครับวันนี้อันนี้คือวิธีแรกนะครับ เป็นวิธีหาสินค้านะครับ เพื่อนำไปยิงแอดนะอ่าแล้วเราก็มาตรงหน้านี้นะครับนะ กดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ สินค้าขายดีนะครับ เข้าไปที่สินค้าขายดี เมื่อเรามาที่สินค้าขายดีเสร็จนะครับเนี่ยเราจะเห็นแล้วนะครับว่า สินค้านะครับ ในหมวดหมู่ที่ผมชอบเนี่ย สินค้าประเภทไหนมันขายดีนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นสินค้าเป็นที่ดักปลาที่ดักกุ้งนะครับ ขายไปนะครับ สิบเจ็ดจุดห้า พันชิ้นต่อเดือนนะครับ ก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ชิ้นต่อเดือนนะครับนะ อย่างปลอกแขนอันนี้ก็ขายดีนะครับ เมื่อก่อนผมเมื่อก่อนผมก็เคยขายนะ อันนี้อันนี้นะครับ เป็นสินค้าขายดีนะครับเนี่ยชุดกันฝนเนี่ยตอนนี้หน้าฝนมันขายดีอยู่แล้วนะครับ ใครจะนำไปยิงแอดเลยก็ได้นะครับนะ อ่าเป็น ประเภทสินค้าขายดีนะครับ ที่หา ไว้ไปยิงแอดง่ายๆเลยนะครับสำหรับ วิธีของผมผมทำแบบนี้นะครับ ผมทำแบบไหนผมก็จะเอามา แนะนำเพื่อนๆนะครับ แบบนั้นนะครับนะอย่างเนี้ยขายไป สองจุดเจ็ด พันชิ้นต่อเดือนนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองเอาไฟฉายนะครับนะ ไฟฉายพวงกุญแจนะครับ ไปยิงแอดดูนะครับ เมื่อเราเจอสินค้าที่เราจะจะเอาไปยิงแอดแล้วนะครับนะ กดเข้าไปเลยนะครับ อ่ากดเข้าไปที่สินค้านะครับ สินค้าชิ้นนี้นะครับ ส่งจากต่างประเทศนะครับนะ อาจจะนานหน่อยนะครับ ถ้าใครหาในไทยได้ยิ่งดีนะครับนะ หรือว่าใครนำเข้าเองเลยก็ยิ่งดีนะครับ ต้นทุนจะถูกกว่านี้นะครับ เป็นพวงกุญแจนะครับ ไฟฉายฉุกเฉินนะครับ ขนาดเล็ก อ่า มีวิดีโอพร้อมนะครับ ผมนะครับ ผมจะยิงแอดแบบวิดีโอนะครับ เพราะว่าการยิงแอดแบบวิดีโอนะครับสำหรับผมนะที่ผมยิงมานะครับ ยิงแอดแบบวิดีโอจะคนสนใจนะครับ คนสนใจค่าแอดจะถูกกว่าการยิงแอดแบบรูปภาพนะครับ อ่า แต่อันนี้ก็ไม่ไม่เสมอไปนะครับนะ อยู่ที่สินค้าของเราด้วยนะครับ แต่สำหรับผม ผมว่ายิงแบบวิดีโอดีกว่านะครับ อ่า แล้วสินค้าชิ้นเนี้ยที่ผมเลือกมานะครับ มันมีมันมีวิดีโอมาให้ด้วยนะครับนะ วิธีโหลดวิดีโอโดยที่เราไม่มีโปรแกรมอะไรเลยนะครับ โหลดง่ายๆเลยนะครับ เข้าไปที่วิดีโอนะครับนะ กดเข้าไปเนี่ย กดมันเป็นวิดีโอใช่ไหม เราสามารถกด ให้มันเล่นได้เลยนะครับ แล้วเราก็กดที่ ตรงวิดีโอนะครับ คลิกขวาตรงวิดีโอ เสร็จไปที่ตรวจสอบนะครับ อ่าไปที่ตรวจสอบแล้วก็ไปก๊อปลิงก์นะครับเนี่ยก๊อปลิงก์ตรงนี้มานะครับก๊อปลิงก์ดับเบิลคลิกไปนะครับ ดับเบิลคลิกไปนะครับให้มัน ลาก ถึงตรงนี้นะครับแล้วเราก็กด Copy มาเลยนะครับคัดลอกนะครับกดคัดลอก คลิกขวานะครับแล้วก็กดคัดลอกมาเลยนะครับ กดคัดลอกเสร็จนะครับ กดแท็บใหม่นะครับกดแท็บใหม่แล้วกดไปที่ ช่องวาง ยู อาร์ แอล นะครับกดไปแล้วก็คลิกขวาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดวางนะครับ อ่าแล้วก็ enter นะครับ อ่ากด enter นะ มันก็จะมาหน้านี้นะครับนะหน้านี้ปุ๊บกดไปที่สามจุดนะครับ สามจุดตรงนี้นะครับสามจุดมุมล่างขวามือนะครับกดเข้าไปแล้วเราก็จะมี ดาวน์โหลดนะครับ กดตรงนี้เลยนะครับระบบก็จะดาวน์โหลดให้เราเลยนะครับ แค่นี้นะครับนะแค่นี้นะครับการโหลดวิดีโอจาก Shopee นะครับโดยที่เราไม่มีโปรแกรมนะครับโหลดง่ายๆเลยนะครับ อ่าตอนนี้เราได้วิดีโอมาแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับให้เราไปที่เพจ Facebook ของตัวเองนะครับ อ่านี่คือเพจของผมที่ผมสร้างไว้แล้วนะครับนะ สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่สร้างก็สามารถสร้างเพจได้เลยนะครับหรือว่าใครที่สร้างเพจไม่เป็นนะครับก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำวิดีโอนะครับวิธีสร้างเพจง่ายๆพร้อมกับโลโก้นะครับพร้อมกับหน้าปกฟรีๆง่ายๆเลยนะครับเดี๋ยวผมทำคลิปวิดีโอสอนนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ยังทำไม่เป็นนะครับทำเพจไม่เป็นนะเมื่อเรามาเพจของเราแล้วนะครับนะเราก็อัพวิดีโอนะครับวิดีโอที่เราโหลดมาเมื่อกี้ลงเพจเลยนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการที่ผมยิงแอดเนี่ยผมจะยิงโดยการใช้โพสต์นะครับการยิงโดยการใช้โพสต์คืออะไรนะครับการที่เรานะครับสร้างโพสต์ในเพจของเราแล้วนะครับสร้างโพสต์หน้าหน้าเพจของเราแล้วแล้วเราก็นำไปยิงแอดนะครับเพื่อให้โพสต์นะครับมันอยู่ หน้าเพจเราตลอดเวลามีคนกดไลค์นะครับคอมเมนต์ก็จะอยู่หน้าเพจเราตลอดนะครับแต่ถ้ายิงโดยที่เรายิงหลังบ้านเลยเวลาเราปิดโฆษณานะครับ มันจะไม่เห็นกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์เนี่ยมันมันจะไม่เห็นนะครับมันจะทำให้โพสต์นั้นไม่ไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่นะครับอ่าอันนี้คือสำหรับผมนะครับนะสำหรับความคิดผมนะครับที่ผมยิงโฆษณามานะครับผมทำประมาณนี้นะครับกดเข้าไปเลยนะครับที่ รูปภาพและวิดีโอนะครับอ่าเข้าไปเลยนะครับแล้วเราก็เอาวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับอ่าอันนี้คือวิดีโอที่เราดาวน์โหลดมาเมื่อกี้นะครับแล้วตั้งคอนเทนต์นะครับตรงนี้อ่าตรงนี้สำหรับผมนะครับสำหรับผมนะผมไม่ได้ให้ความสำคัญมันเท่าไหร่นะครับการเขียนคอนเทนต์นะครับ ผมก็จะเขียนง่ายๆเลยนะครับนะสินค้ามันคืออะไรนะครับสินค้ามันคือเนี่ยมันคือสินค้ามันคือพวงกุญแจนะครับพวงกุญแจไฟฉายนะครับผมเป็นสายขี้เกียจนะครับเป็นสายขี้เกียจผมก็จะก๊อปก๊อปมาก๊อปก๊อปวางๆนะครับอ่าตัวนี้พอก๊อปมาปุ๊บนะครับอาจจะ ไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่เราก็ใส่สติกเกอร์ไปนะครับ สติกเกอร์พวกรูปอีโมจินะครับ อ่า อีโมจิ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับนะ พวงกุญแจ ไฟฉายฉุกเฉินนะครับ อ่า ผมก็ใส่ประมาณนี้นะครับ อ่า พกพา พกพา เพียง ในนี้มัน หกสิบห้า นะครับ แต่ราคาทุนราคารวมส่งรวมอะไรน่าจะประมาณสักชิ้นละ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ อ่า อย่างทุน เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ผมก็จะคูณสามเลยนะครับ ก็จะได้ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ เพราะว่าใน Facebook นะครับ เราสามารถขายแพงได้ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าเขานะครับ ที่ซื้อของใน Facebook เขาจะไม่ เขาจะไม่ซื้อของที่ Shopee หรือว่า Lazada นะครับ มีน้อยคนนะครับ ที่จะซื้อของใน Shopee และ Lazada นะฮะ เพราะว่าการตลาดของแต่ละแพลตฟอร์มนะครับ มันจะแบ่งกันเลยนะครับ ใครที่เคยซื้อของในไหน เขาก็จะซื้อในนั้นนะครับ เหมือนผม ผมซื้อใน Shopee ใน Lazada ผมก็จะซื้อใน Shopee ใน Lazada ผมจะไม่ ไม่ซื้อที่อื่นนะครับ หรือว่าลูกค้าที่เขาซื้อของใน ใน Facebook เขาก็จะซื้อของใน Facebook นะครับ เขาจะไม่ซื้อของใน Shopee ใน Lazada นะครับ อ่า เราได้ราคาขายแล้วนะครับ สองร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ นะครับ เราขายเพียง สองสองเก้า นะครับนะ เลขจิตวิทยา อ่า เพื่อนก็ไปเติมเอานะครับนะ หรือจะส่งฟรีก็ได้นะครับ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ เพื่อให้ลูกค้านะครับ กระตุ้นลูกค้าให้ลูกค้าซื้อนะครับ อ่า ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ แล้วก็ใส่อีโมจิอะไรก็ได้นะครับนะ อันนี้ผมทำให้ดูนะครับ ทำให้ดู อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เนี่ย ก็ใส่เป็นพวกคุณลักษณะนะครับ ของตัวสินค้าของเรานะครับ อะไรประมาณนี้นะครับนะ อันนี้ผมทำให้ดูนะครับ กดแล้วกดโพสต์นะครับ กดโพสต์ไปเลยนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับ วิดีโอของเรานะครับ อัพ อัพโหลดแล้วนะครับนะ อัพโหลดเสร็จแล้วนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ ยี่สิบเก้า วินาทีนะครับ ไอ้พวกคอนเทนต์เนี่ยนะครับ ให้เพื่อนๆไปหาใส่เองนะ เทคนิคผมก็คือผมจะไปลอกนะครับ ไปคัดลอกเข้ามาเลยนะครับ คัดลอกแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นของเรา เพราะว่าผมเป็นคนขี้เกียจ ผมก็ทำอะไรให้มันย่นระยะเวลาของตัวเองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะ ประมาณนี้นะครับ เมื่อเราอัปโหลดวิดีโอสินค้าของเราเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับนะ Meta Business นะครับ มาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ อ่า เมื่อมาหน้านี้นะครับ ให้เราไปกดตรงนี้ อ่า ตรงนี้นะครับ เครื่องมือทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้นะครับ เนี่ย การลงโฆษณาหัวข้อมันนะครับ ไปที่ตัวจัดการโฆษณาตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ระบบนะครับ ก็จะพาเรามาหน้านี้นะครับนะ อ่า ให้เลือกบัญชี บัญชีโฆษณานะครับ บัญชีโฆษณาของเรา เสร็จแล้วนะครับ กดไปที่สร้างเลยนะครับนะ สร้างแคมเปญเลยนะครับ อ่า กดเข้าไปที่สร้างเลยนะครับ เราจะสร้างแคมเปญเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่การมีส่วนร่วมของลูกค้านะครับ อันนี้คือถ้าเราจะเน้นการขายนะครับ เน้นการขายก็ให้มาที่ การมีส่วนร่วมของลูกค้านะครับนะดำเนินการต่อนะครับเมื่อเรากดดำเนินการต่อนะครับ ระบบจะพามาหน้านี้นะครับนะ เราก็ตั้งแคมเปญของเราเลยนะครับ แคมเปญของเราชื่ออะไรเมื่อกี้ไฟฉายนะผมก็พิมพ์นะครับ เสร็จแล้วตั้งชื่อแคมเปญนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาเลยนะครับ ไม่ต้องไปสนใจมันพวกนี้นะครับ กดเข้าไปกดกดถัดไปเลยนะครับนะ งบประมาณของแคมเปญนะครับ Advantage นะครับ Advantage อันนี้ผม อันนี้ผมไม่เปิดนะครับนะ ผมไม่เปิด เพราะว่าผมยิงแบบ ผมยิงแบบหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งคืออะไรนะครับหนึ่งแคมเปญนะครับหนึ่งชุดโฆษณานะครับหนึ่งโฆษณานะครับ อันนี้คือหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปิดงบประมาณแคมเปญตัวนี้นะครับ ไม่จำเป็นนะครับ กดถัดไปได้เลยนะครับ เมื่อกดถัดมานะครับ ชุดโฆษณานะครับ เราจะตั้งว่าอะไรก็ตามสะดวกของเพื่อนๆเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกที่คุณต้องการกระตุ้นให้มีส่วนร่วมนะครับ คือเลือกเป็นการแอปรับส่งข้อความนะครับ อ่า ตรงนี้เลือกคลิกเพื่อส่งข้อความนะครับ เพจนะครับ เพจ เพจเป็นเพจ อ่า เพจเป็นเพจนี้นะครับ เพจ Facebook สินค้านำเข้าถูกๆนะครับ เป็นเพจที่ผมสร้าง สร้างไว้แล้วนะพวกราคาประมูลอะไรไม่ต้องไปใส่มันนะครับ ราคาประมูลอะไรไม่ต้องไปใส่มัน ให้ระบบมันคิดให้เราเองนะครับ การยิงงบประมาณต่อวัน อ่า ผมจะยิงประมาณวันละสองร้อยตลอดนะครับ แต่จริงๆถ้ามันยิงแล้วการเข้าถึงดีนะครับ มันก็จะกินเงินเราเกินสองร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับนะ เขาก็จะบอกนะครับ คุณจ่ายสูงสุดสองร้อยห้าสิบบาท ในบางวันหรือน้อยกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะไม่สองร้อยเป๊ะนะครับนะ การยิงนะครับ ตอนนี้สามทุ่มครึ่งนะครับกะสามทุ่มครึ่ง ผมยิงนะครับ ผมยิง test ทุกครั้งนะครับ ผมจะเซตไว้ตอนกลางคืนนะครับ และผมจะยิงของวันถัดไปนะครับ คือวันที่สามสิบนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเก้านะ ผมจะยิงวันที่สามสิบนะครับ ตอนตีสามให้ ad มัน run ตอนตีสามนะครับ ตลอดนะครับที่ผมยิงผมยิงแบบนี้ตลอดนะครับนะ ad เปิดตอนตีสามนะครับ แล้ว ad จะไปวิ่งประมาณสักตีสี่ตีห้านะครับ แล้วแต่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คนนะครับ คนใน Facebook เขาจะตื่นพอดีนะครับนะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ที่ผมยิงนะครับ ทุกครั้ง มาถึงกลุ่มเป้าหมายตรงนี้นะครับ มันตรงนี้เป็นสำหรับผมมันเป็นจินตนาการนะครับนะ เราต้องคิดแทนกลุ่มลูกค้าที่เราจะยิงไปนะครับ ว่าเราจะยิงไปคนกลุ่มไหนนะครับ ที่จะสนใจสินค้าของเรานะครับ อันนี้ต้องคิดเอาเองนะครับที่ตั้งประเทศไทยนะประเทศไทยอยู่แล้วเพราะว่าเรายิงในประเทศไทยนะ อายุนะครับ กลุ่มคนที่จะสนใจนะครับในไฟฉายเนี่ยใครจะสนใจนะครับ ก็ประมาณสักยี่สิบห้าขึ้นไปนะครับยี่สิบห้าจนถึงหกสิบห้าก็ได้นะครับ เพศก็เอาผู้ชายแล้วกันนะครับ ผู้หญิงไม่น่าซื้อนะครับ ไม่น่าซื้อ ผมก็จะเอาเป็นผู้ชายนะครับ อันนี้ผมคิดเอาเองนะครับ ให้เพื่อนๆคิดเอาเองได้เลยนะครับสำหรับสินค้าของตัวเองนะครับอ่าปกตินะครับ ผมยิงผมไม่ค่อยใส่นะ ความสนใจอะไรพวกนี้ผมไม่ค่อยใส่นะครับ แต่ถ้าใครใส่ก็ได้นะครับ ใส่ใส่ก็ได้ ถ้าถ้ามันเป็นสินค้าเฉพาะเจาะจงจริงๆนะครับ ใส่ก็ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ภาษาผมก็จะใส่เป็นภาษาอังกฤษกับภาษาไทยนะครับ อังกฤษทั้งหมดนะครับ แล้วก็ไทย แล้วก็ภาษาไทยนะครับ เพราะว่าบางท่านนะครับเขาใช้ภาษาอังกฤษนะครับนะ บางท่านเป็นคนไทยก็จริง แต่เขาใช้ภาษาอังกฤษนะครับผมก็จะตั้งประมาณนี้ตลอดนะครับ เสร็จแล้วก็ กดถัดไปเลยนะครับกดถัดไปนะครับ เสร็จแล้วก็มาตรงชื่อนะครับตามสะดวกของเพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วก็เพจนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเลื่อนนะครับนะตัวนี้มันให้เชื่อมกับเป็นบัญชีของ Instagram นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ ให้มันขึ้นแดงก็ช่างมัน เพราะว่ามันเราไม่ได้เปิดบัญชีของ Instagram ด้วยนะครับ แล้วก็มาตรงตรงนี้นะครับ การตั้งค่าโฆษณานะครับ ผมก็จะไปใช้แบบโพสต์ที่เราโพสต์ไว้แล้วเมื่อกี้นะครับ หน้าเพจของเรานะครับ กดตรงนี้นะครับ ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับเสร็จแล้วก็มาเลือกโพสต์นะครับ เลือกโพสต์ตรงนี้นะครับอ่าก็เลือกตรงนี้เลยนะครับ ที่เราที่เรา โพสต์ไว้ในหน้าเพจแล้วนะครับ กดดำเนินการต่อนะครับอ่าตอนนี้อ่ามาแล้วนะครับ โฆษณาของเรา แล้วก็ไปตรงอ่าตรงนี้ใช้เป็นปุ่มส่งข้อความนะครับ ข้อความตรงนี้นะครับ ผมจะใช้บอทตอบนะครับนะ บอทเดี๋ยวผมมาสอนใช้งานคลิปหน้านะครับ ฟรีๆนะครับนะ ใช้บอทฟรีๆเลยนะครับ เราจะไม่ต้องตอบเองนะครับ ลูกค้าทักมานะครับว่าสนใจนะครับ หรือว่าทักมาคำว่าราคานะครับ เราจะให้บอทตอบให้เราอัตโนมัตินะครับ บางทีเราหลับอยู่นะครับ เราสามารถปิดการขายได้เลยนะครับ เพราะว่าเราใช้บอทตอบแทนเราแล้วนะครับ ไปสร้างใหม่ก็ได้นะครับ เราก็กดไปที่แก้ไขนะครับ กดแก้ไขนะครับ ผมก็ตรงนี้ผมจะแก้เป็นสวัสดีครับลูกค้านะครับ ผมจะแก้ประมาณนี้ตลอดนะครับ สวัสดีครับลูกค้านะครับ ตรงนี้ปิดไว้นะครับ ปิดไว้ไม่ต้องให้ใครเห็นเบอร์โทรศัพท์ของเรานะครับ เราจะคุยกันทางแชทเท่านั้นนะครับ เนี่ยก็จะขึ้นเลยว่าเมื่อลูกค้าทักมานะครับ มันจะมีข้อความนะครับ สวัสดีครับลูกค้าขึ้นเลยนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้นะครับ ผมจะกดกากบาทออกให้หมดนะครับ กดกากบาทออกให้หมด ตรงนี้ผมจะพิมพ์แค่ว่าสนใจสั่งซื้อนะครับ เนี่ยผมจะมีอันเดียวแค่นี้นะครับ ที่ผมยิงมาตลอดนะครับ สองสาม ปีที่ผมยิงมา การเซตข้อความของผมผมจะทำแค่นี้นะครับนะ เมื่อลูกค้ากดทักมาในข้อความเราแล้วนะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วลูกค้านะครับไม่สามารถทำอะไรนอกจากกดตรงนี้นะครับ พอกดปุ๊บนะครับ กดสนใจสั่งซื้อนะครับ ตรงนี้เราก็จะใช้บอทนะครับ เป็น keyword นะครับจำว่าสนใจนะครับ หรือว่าจำว่าสั่งซื้อนะครับ เมื่อลูกค้าพิมพ์ตรงตาม keyword ของเรานะครับ มันระบบบอทของเราก็จะตอบให้อัตโนมัตินะครับ ง่ายๆเลยนะครับนะ เป็นการเซตข้อความง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องตอบเองให้เหนื่อยนะครับ บางทีเราไม่มีเวลานะครับนะ เสร็จแล้วนะครับ กดบันทึกและเสร็จสิ้นได้เลยนะครับ การเซตข้อความตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วนะครับนะ เสร็จแล้วเราสามารถกดเผยแพร่ได้เลยนะครับ อ่ากดเลยนะครับ อ่ารอโหลดนะครับอ่าเมื่อเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วระบบก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มาหน้าแคมเปญนะครับ เราจะเห็นแล้วว่าโฆษณาที่เราสร้างเนี่ยมันมีขึ้นมานะครับในหน้าแคมเปญแล้วนะครับอ่าก็รอนะครับอ่าที่ผมยิงตอนกลางคืนแบบนี้นะครับ แล้วผมตั้งนะครับให้ ad มัน run ตอนตีสามนะครับ พอเราทิ้งไปสักชั่วโมงสองชั่วโมงบางทีแป๊บเดียวนะครับสิบนาที Facebook เขาก็จะอนุมัติแล้วนะครับ พอ Facebook อนุมัติแล้วนะครับ พอตีสาม Facebook ก็จะยิงให้เราเลยนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ผมเซตทุกอย่างไว้ประมาณนี้นะครับนะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับหวังว่าจะเป็นไอเดียในการหารายได้อีกทางหนึ่งนะครับนะ ผมทำแบบนี้นะครับ ผมทำแบบนี้ผมหารายได้แบบนี้มา สองสาม ปีแล้วนะครับ นอกจากการขายของใน Lazada ใน Shopee ใน TikTok เนี่ย อันนี้ การยิงแอดใน Facebook นะครับเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ผมหารายได้อยู่นะครับเป็นวิธีการหารายได้ที่ง่ายมากแค่เราเปลี่ยนจากสินค้าในแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับเหมือนเราแค่เปลี่ยนตลาดนะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับกลุ่มลูกค้าของเราก็จะเป็นคนละกลุ่มกันนะครับกำลังในการซื้อก็จะคนละกำลังกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับหรือว่าปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือว่าจะให้ผมนะครับแนะนำวิธีไหนเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ